ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Bikertalk นะครับ อยู่กับผมโพลี่อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะผมก็ได้มีนะครับข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัวรถ ZX25R นะครับ เพราะว่าทาง Kawasaki Indo เนี่ยได้มีการเปิดนะครับให้ คนอินโดได้จับจอง เปิดเผยข้อมูลสเปคตัวรถต่างๆ นานาแล้ว และตอนนี้นะครับราคาที่ประเทศไทยก็หลุดออกมาแล้วด้วยนะครับผมอยากจะบอกว่าราคาก็ไม่ได้ถูกนะครับ แล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็มาฟังดูก่อนนะครับว่าตัวรถ ZX25R นั้นมีสเปคยังไงบ้างก่อนที่จะมาฟังราคานะครับทบทวนอีกทีนึงเนาะเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ตัวรถ ZX25R นะครับ สเปคเมืองไทยนะฮะที่จะนำเข้ามาขายเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน สองสีนะครับ ก็คือสีดำขาวโครงแดงกับสีเขียวนะครับ เขียวดำลายKawasaki Racing Team นะครับ และตัวที่นำมาขายในบ้านเราเนี่ยจะเป็นตัว SE หรือ Special Edition นะครับ ก็คือเอาตัวท็อปของทางอินโดมาขายเลยนะครับ จะไม่มีตัว standard นะครับ ทีนี้เนี่ย ZX25R หรือ ZX25R นะครับ เป็นรถในพิกัด 250 cc นะฮะ หรือ 249 cc นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง นะฮะ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ 6 สปีดนะครับ ทีนี้เนี่ยทาง ไทยเนี่ยทางบ้านเราเนี่ยได้มีการเปิดเผยแรงม้านะครับของ ตัวเจ้า ZX25R เนี่ยอยู่ที่ 45 แรงม้านะครับที่ 14,500 รอบก็น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายเพราะว่าสเปคอินโดเนี่ยเขาเปิดมา 50 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะฮะ ก็แรงม้าน้อยกว่ากัน 5 ตัวก็อาจจะไม่ได้ ทำให้ตัวรถมันทำความเร็วได้น้อยลงนะครับ แต่ว่าการไต่ความเร็วมันก็อาจจะน้อยนะครับ แรงดึงแรงบิดมันก็อาจจะน้อยกว่านะครับ แต่ก็นั่นแหละตามสไตล์รถคลาส 250 cc นะครับ ก็ 45 แรงม้าก็ถือว่ายังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยรถ ZX25R นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 190 กิโลกรัมนะครับ ตามสไตล์เครื่องยนต์ 4 สูบเนาะ ก็ไม่ได้เบานะครับ ถือว่าไม่ได้เบาเลยนะครับ ในคลาสเดียวกันเนี่ย 200 300 400 เขาก็จะอยู่ประมาณ 160 170 นะครับ 170 ไปปลายๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาที่ 190 กิโลกรัมนะครับ ก็ เกือบๆจะเท่าคลาส 600 แล้วแหละ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ตัวรถเนี่ยมันเป็นแนว sport replica นะครับ หรือรถแข่งรถสนามนะครับ น้ำหนักเท่านี้ก็ถามว่าหนักไหมก็หนัก แต่ว่าความมั่นคงในการขี่ก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แรงบิดนะฮะ อยู่ที่ 21 นิวตันเมตรนะครับและมาที่ 13,000 รอบนะครับก็ถือว่า เป็นปกติของรถ 4 สูบเนาะแรงบิดมันอาจจะไม่ได้เยอะเวอร์นะครับไม่ได้แบบ25 26 27 28 29 30นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวรถนะครับจะสามารถลากรอบนะครับไปสุดนะครับได้ที่ ถึง 20,000 นะครับ 20,000 รอบแต่ว่าเขาก็จะตัด redline นะครับไว้ที่ประมาณ 17,000 นะครับ 17,000 รอบเนาะ ทีนี้เนี่ยทาง Kawasaki Indo นะครับเขาได้มีการเคลมนะฮะความเร็ว top speed ของเจ้า ZX25R หรือ ZX25R ไว้ที่ 187 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าก็ตามคลาสมันเนาะตามสไตล์ของรถ 250 cc นะครับ แล้วก็ทาง Kawasaki Indo เนี่ยเขาได้มีการไป ปรับจูนตัวรถนิดหน่อยนะครับเป็นการปลดล็อกรอบเครื่องยนต์นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยสามารถวิ่งได้ความเร็วถึง 197 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน dyno นะครับลงพื้นจริงอาจจะเหลือสัก 190 ต้นๆก็ได้นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ย เรามาฟังออปชันนะครับที่ตัวรถเขาให้มานะครับผมอาจจะพูดไม่ครบนะ ออปชันที่ตัวรถมีให้แน่นอนนะครับรถคันนี้เป็นรถ sport replica นะครับ มี DNA ของรถแข่งอยู่เต็มเปี่ยมนะฮะไม่ใช่รถ sport touring แน่นอนนะครับแต่ว่า ดูจากรูปที่เขาเคยเปิดเผยมานะครับเห็นบอกว่า มันจะมีความสูงที่ไม่สูงมากถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ785มั้งนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับขี่ง่ายนะครับก็ยังถือว่าเป็นคลาสเริ่มต้น ที่เป็นรถ sport replica นะครับอาจจะไม่ได้สบายเหมือน Ninja400 แต่ก็นะครับถือว่าไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับจริงๆรถคาวาเนี่ยเขาทำมาไม่สูงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ZX6R หรือ ZX10R ก็เป็นรถที่ ความสูงหรือการนั่งท่านั่งต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นมิตรนะครับ ทีนี้เนี่ยรถมาพร้อมกับโช้คอัพหน้าแบบ upside down นะครับ แล้วก็เป็นโช้คนั่นแหละก็ตามสไตล์เนาะรถสำหรับ รถแข่งก็โช้คเขาก็จะเซตมาให้มีความเป็นสปอร์ตนะครับก็ไม่นุ่มอย่างแน่นอนนะครับจะออกแนวหนึบๆนะฮะสาดโค้งไปได้เลยนะครับ เบรกนะครับเป็นดิสเบรกนะฮะแบบข้างเดียวนะครับแล้วก็มีปั๊มเบรกล่างที่เป็นแบบ radial mount นะครับแน่นอนว่าความถึกความแข็งแรงทนทานมีมากกว่าปั๊มแบบ Axle Mount แน่นอนนะครับทีนี้ตัวเบรกเนี่ยได้เบรก แบบเดียวกับตัว Kawasaki Z1000 เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคุณสามารถไปหา Brembo มาใส่ได้ แบบสบายๆเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวรถนะครับด้วยความที่รอบเขาสูงแล้วก็เป็นรถสปอร์ตแบบ replica รถสนามนะครับเขาก็มี ram air ให้นะฮะซึ่งแรงม้ามันอาจจะเพิ่มมาสักเป็น 46 แรงม้าก็ได้นะครับในตอนที่ ram air ทำงานนะครับ หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลผสมอนาล็อกนะครับบอกทุกอย่างครบครันนะฮะ แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จัดเต็มอันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะครับ รุ่นพี่อย่าง ZX6R บางทียังรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ZX6R มันยังไม่ให้มาระดับนี้เลยนะครับ อ่ะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรบ้างนะครับมี traction control 4 ระดับนะครับนั่นคือ 1 2 3 แล้วก็ off นะครับหรือปิดนั่นเองนะฮะแล้วก็มี ABS หน้าหลังนะครับเลือกปิดเปิดได้นะครับมีโหมด การขับขี่ถึง 2 โหมดนะครับก็คือ Full และ Low นะครับ Kawasaki เขาชอบทำก็ Full และ Low เนี่ยประจำนะครับ แล้วคันเร่งก็เป็นคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับก็ การตอบสนองคันเร่งแล้วก็ความเมื่อยล้าที่เราบิดคันเร่งก็ดีกว่ารถคันเร่งสายแน่นอนนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวกล่องเนี่ยก็ กล่อง ECU เนี่ยดูแล้วน่าจะสามารถไป remap หรือไปแฟตกล่องหรือไปทำได้เพิ่มอีกนะครับ แล้วก็มีอะไรกัน Quick Shifter นะครับ Quick Shifter เป็นแบบขึ้นและลงนะครับโอ้โหถือว่าให้มาอลังการมากนะครับ Quick Shifter ขึ้นลงเนี่ย ZX6R ก็ยังไม่ได้ R6 ก็ยังไม่มีนะครับ Panigale 899 959 ก็ยังไม่มีนะครับ ขึ้นลงเนี่ยส่วนมากจะอยู่ใน Superbike ตัวพันทั้งนั้นนะครับ นะไม่ว่าจะเป็น R1 S 1000นะครับส่วนมากจะอยู่ใน Superbike ตัวพันเนาะอันนี้ 250cc ให้ shift up และ shift down ขึ้นมาก็คือเกียร์1กำคลัตช์ใช่ไหม นะฮะจะเปลี่ยนเกียร์2พอรอบมันถึงเนี่ย เราก็เตะเกียร์3 2 3 4 5นะครับเวลาจะลดเกียร์ก็เตะได้เลยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับรถคันนี้มี Assist Slipper Clutch นะครับไม่ต้องห่วงว่าล้อจะล็อกอะไรต่างๆนานานะครับระบบความปลอดภัยค่อนข้างจัดเต็มแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ยางหน้ายางหลังก็ไซส์มาตรฐานนะครับของรถคลาส250 300 400 cc เนาะรายละเอียดก็มีตามนี้นะครับทีนี้มาฟังราคากัน ราคา ในประเทศไทยของเจ้า ZX 25R เปิดมาแล้วนะครับอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่ ผมก็เคยเดาๆไว้นะครับแล้วก็เฮ้ยมันก็ใช่จริงๆด้วยราคามันจะอยู่เรทประมาณนี้นะครับไม่คงไม่ขึ้นไปถึง 280,000 แน่นอนนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นราคาที่มาไล่บี้ CBR 250 RR เลยนะครับเพราะว่า เพิ่ม 20,000 แต่ได้ระบบทุกอย่างที่มันจัดเต็มมันอลังการขนาดนี้นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะที่เท่าที่ผมดูนะถือว่าคุ้มค่าโคตรๆเลยนะครับ ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องยนต์หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่า เรื่องการขับขี่จริงๆอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับรีวิวนะครับเดี๋ยวผมจะ มีโอกาสก็จะหามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่า เอามาขี่เหลือเกินนะครับลองคอมเมนต์ไว้ได้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับรถตัวนี้นะครับกับราคา 269,000 บาทนะครับ และข่าวดีนะคือมันเข้าไทยแน่นอนนะครับเข้าไทยแน่นอนอันนี้ราคาเปิดมีตารางผ่อน เรียบร้อยนะครับคุณสามารถไปดูที่กด Subscribe ในช่องโพลี่นะครับแล้วก็มาดูได้ที่ชุมชนนะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับมีรูปภาพมีตารางผ่อนหลุดมาแล้วด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับรออีกอึดใจเดียวอีกไม่กี่วันนะครับใครที่กำเงินแสนนะครับรอซื้อได้เลยนะครับราคานี้ออปชั่นนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ากับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบในเรื่องของความเร็วจนเกินไปนะครับชอบแบบขี่เอาเสียงขี่เอา feeling ขี่ในเมืองไม่เกิน100 100นี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับความเร็วเนี่ยนะฮะก็ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์ไว้ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแต่อย่ามาพิมพ์แบบประมาณว่าเฮ้ย เวฟแดกอะไรประมาณนี้มัน คนชอบเขาก็ซื้อนะครับผมนะคนชอบเขาก็ซื้อนะครับคุณชอบเวฟคุณก็ไปซื้อเวฟนะครับคุณชอบรุ่นอะไรก็ไปดูตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ ชอบนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ น่าจะเป็นรถ ไม่ใช่รถตลาดขนาดนั้นด้วยราคาขนาดนี้นะครับราคา ที่ 269,000 บาทก็ตีว่า 270,000 นะครับ ก็อาจจะเป็นรถเฉพาะกลุ่มแต่ว่าเป็นรถเฉพาะกลุ่มที่อาจจะมีการพูดถึงนะครับมากหน่อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสจะหา ZX25R มารีวิวให้ฟังนะครับถ้าเข้าโชว์รูมแล้วเดี๋ยวผมจะไปทดลองขับแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับข้อมูลใดผิดพลาดก็ใครจะพิมพ์เสริมเพิ่มเติมจากที่ผมพูดไปก็สามารถเพิ่มได้นะครับพอดีตอนนี้ตื่นเต้นไปหน่อยนะครับรถมันเปิดตัวมาเปิดราคามาแล้วก็โหเร้าใจเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้โพลี่นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ